ดูนะ จากศูนย์นะ เฮีย
ไอ้เหี้ยเบาจังวะ
<laughs> แป๊บเดียวขึ้น 200อ่ะไอ้เหี้ยวิหนึ่งอ่ะ
เออ แต่มันเบา
มันเบามันรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยแหละ
มันไม่เกิน 230 40
ไม่พี่หมายถึงว่าน้ำหนักดิ
เผื่อผมตายได้ไงก็ไม่รู้ว่าเมื่อกี้ผมอยู่เบอร์ล่าง
อ๋อน้ำหนักมันเบาอยู่
เอ้ยแต่กูไปลอง test
รถไฟฟ้า
เอามันจัดเลย
ไอ้โมเดลมาแล้วนะแต่กูจะให้มึงลองขับก่อนนะที่นู่นอ่ะ
สามอ่ะ
เออ
มันแบบไม่จูนนะกูวิ่งประมาณ28 29 เลยวะ
ผมก็มีอีโมที
เนินหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าทางขึ้นมาดีจีอ่ะ
กันเนิน
แต่มันก็เลี้ยวไม่ได้แข็งมากอ่ะเดิมๆมานะ แต่ทรงแม่งแปลกๆเหมือนเอารถมารีมิกกันอ่ะ มึงลงไปแก้เลย
รับ
เอ้านี่ซ่อมหมด
รับนีออน รับนีออน500โลแล้วก็C8ว่ะ เฮ้ยไอเสือเลยสนามบินล่าง
เนี่ยพี่ดูดิไอแท็กมันร้องผมเวลาพี่ดูดิ
เออ ไหวไหมเนี่ยแท็ก แบบไก่วะเนี่ย
โอ้ผมเปิดที่เฉยๆ
โอ้ ไหวไหมเนี่ย
โอ้ย
ดูดิ
คนงัดม่านได้มา
ดูดิ
เฮ้ยมึงอย่าพูดอย่างนี้ดิแท็กเดี๋ยวมันได้ใจมึงไม่เห็นเหรอ
เออเมื่อกี้
โอเคโอเคโอเค
ยังไม่ทันเคี้ยวเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
เนี่ยถ้ามึงพูดอย่างเงี้ยมึงเห็นไหมมันขำยักยักมันได้ใจอ่ะ
<laughs>
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
อ๋อจะชอบใจไงแท็กร้องแล้วมึงชอบไง เนี่ยเห็นไหมไป3 คนไม่เห็นมีปัญหาเหี้ยอะไรเลยวะ
ไม่ต้องละเคลียร์ละ เสือ
ทำไมพอเรามา8คนแล้วกูรั่วไปหมดเลย
เมื่อกี้ไปสอง
เฮ้ยมีคนพอโดได้ power stone แล้วว่ะ
อ้าวไปดีจกดีงั้นน่ะ
แป๊บนึงของกูเป็นครูดาวอยู่เดี๋ยวรอตอน30
ของกูยังเลยเนี่ยยังไม่ได้จกเลยคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวรอกูบอกให้เป็นหมื่นอะ20,000 30,000อะ
มันขายได้อันเท่าไหร่วะ
อะไรนะ
ขายได้เท่าไหร่
30,000 40,000ไอ้ที่มันดอก
โอ้โห
ว่า10 อันก็400,000นะกูว่า
โอ้ย10 อัน400,000นี่เล่นไพ่ได้15 วันเลยนะ
แต่มันสุ่ม drop 9%เขาบอก9%นะ
9% ไอ้เหี้ยยัง
เก้าเปอร์เซ็นต์
ก็เปิดกาชาเลยนะไอ้เหี้ย
เก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ต้องรอ cooldown 30 นาทีเพื่อไปจบอีกรอบหนึ่งอะว่าไง
อันนี้คือเราจกกาชาแบบในเมือง
อืม จกอะนั่งจกทั้งวันอะกูว่า เออเหอะไม่ได้ด้วยไอ้สัส
ครึ่งชั่วโมงทีหนึ่งหรือชั่วโมงหนึ่ง
รับซื้อดิไม่โพสต์
อะไรนะ
Power Stone อะมีคนโพสต์ทวิตอะ
ซื้อไอ้เหี้ยส่งมาดีกว่า
ไอ้สรุปมึงจะทิ้งพวกกูไปไหมเนี่ยยังไงเนี่ยเต๋ย
เนี่ย
มันจะทิ้งอะไรก็ช่วยกันไม่ใช่เหรอ
เออ
คิดเยอะ
เย
ไม่ใช่ก็หมา
ต้องอย่างนี
็ด
ยถึงว่า
้
ไปอยู่นู่นไงช่วยนี่ด้วย
มันก็ เออก็ช่วยกันหมดไม่ใช่เหรองงว่ะ
เย็ดเย็ดเย็ด
เออแล้วมึงจะอยู่นี่ด้วยกันไหมล่ะ
แล้วแต่มึงกูไม่ได้ว่าอะไร
เออ
เนี่ย
และพวกกูดีจี
ไอ้ละ
ไอ้ที่นี่เป็นเฮียอะไรนะแล้วกูฮกซุน
เออ
อ้าว
เอ้ยพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
แก๊งไหนที่อยากจะลองดีใช่ป่ะพวกกูฮกซุน
เอ้ยพูดอย่างนี้
พวกกูดี
<laughs>
ไม่ได้นะเนี่ยเดี๋ยวแม่งแดกเพชรดีกรีอะเนี่ย
จี
เพื่อนกูที่หักหลังอ่ะพวกกูฮกซุน
ฮัลโหล <laughs>
ใช่ไหม
ไอ้ดีจีมันล้อเราผมอะกระทืบได้ไหม
<laughs>
<laughs> แล้วหลอกเฮียมันเป็นตัวเปิดมาเลยสัตว์
เออ
ไม่ทำเพลงดีจีอีกเหรอวะแบบ
มึงไม่เห็นอ่ะกูลง YouTube ไปละ
เพลงเดียวอะนะ
อะไรไม่ล่าสุดเลย
ไหนวะ
Comeback อะ B6
มีเฮียเต๋ยนำทัพเลยอะพวกกูพร้อมจะนำซับอะไรเนี่ยใช่ปะ
อืม
ที่มันร้องอย่างเงี้ย
เนี่ยอะไร
ปูเต๋ยเราไม่นำทัพ <laughs> ว่าพวกมันจะเกิดยังไง
เห็นแล้วหมอเยอะ
เอ้ย
นี่ไง
เอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เสือลาดเกียรติเสือ
ได้เหรอ
มีคนออกวอล
เป็ดเป็ดเป็ด
อะไรพี่บ๊อบได้เหรอ
จะตายไอ้เหี้ย อุ้ยเหี้ยเอ้ยปั๊ม
เอ้าตายตายหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย มันตาถั่ว โดนแทงฟรีจัดเลยเหี้ยมีด ดูในตัวมีแต่รอยมีดไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนั่นโดนผมบูทมาแต่ไกลเลยบูทโบ๊ะเข้าหัวเลย ปล่อยให้มันมีรอยยิ้มไปก่อน ไม่อยากใส่เกราะไงจริงๆใส่เกราะได้แต่ไม่อยากใส่ แค่ซ่อมท่อ สกินปริ้น V2 แกะมาไปต้มน้ำแป๊บฮะ รอรอยยิ้ม ใช่เปลืองของ แล้วหมอทำอะไรอ่ะ
เป็นไงเตยมันได้ใจเลยเฮีย
รอแหละแม่งกูโดนทุกอย่างอะเมื่อกี้
ฮะ
ยีกูตายไม่
What the
เฮียมันลุมยัดมึงเลยไอสัตว์ไอ้เฮียเป็นไงได้ใจเลย ไอ้เฮียโตมันปวดมองไฟมันจะคุยกับมึงไอ้บ๊อบข้างหลังอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ได้ยินเสียงมันนะ
เมื่อกี้มันเรียกมาพี่พี่พี่อะ
อ๋อไม่เป็นไร
ไอ้เฮียเนี่ยมาไล่แทงกูทำเฮียไม่เก็บเป็นเทนก่อนไรสัตว์
อุ้ยของทำปืนราคาลงจังอะ
กูแต่กูตีมันตายไปแล้วนะ กูตีแบบไม้เดียวเลยบูทไปเลยบูทยาวไปเลยโบ๊ะ
มึงว่าไอ้เฮียตัวปวดเลยเว้ยไอ้เฮีย
ซอฟหน้าช้อนไหมเนี่ยมันลงมา1M เนี่ย
เตยจำมันไว้นะ ไอ้ตัวอาร์มสอง
ช้อนอะไรวะ
อ่ะดิ
เนี่ยบาเรลอ่ะ
โอ้ยเป็นวัดได
ซื้อดิซื้อดิ้ซื้อดิกดมาสักเหลือ800,000ด้วย
เฮ้ย เฮียขอไม้แล้วกันรอบเนี้ย
ไอเสือทีซีเก่า ข้างโอยะ เหตุเกิดขึ้นไปมาก เหตุเกิดขึ้นไปมากเมื่อกี้ที่บูธไปใครกับใครไม่รู้ ไอ้เหี้ย กูบูธไปหาไอ้เหี้ยเต๋ยแล้วไอ้เหี้ยผู้หญิงก็ตีหัวแตกสองเมื่อกี้นะ
ไอ้ป่องมึงแทงแต่เพื่อนเนาะ
เออ
แบบบู เอา ขึ้นนี่
ยังไม่ได้เล่นเลยเล่นอะไรเป็นหน้ามา
เออพี่ขอโทษครับพี่
เรื่องอะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไอ้จุกทำอะไรจุก
ผมเอาดีๆละไม่ได้ละ
900,000 นี่คุ้มไหมบาเรล
เออ ก็คุ้มก็คุ้มมันขายกัน1.5 ล้านชิ้นส่วนปืนทุกชิ้นอะ1.5 ล้าน
โอ้ขุดแร่ยาว
อ๋อเรียกว่าจะชวนไปเล่นท่อ
ลืมไปจกตำราด้วย
ๆการขอทำปืนหน่อยเลย
เออครบเวลาแล้วไปจดตำรา จดตำราดีกว่าปะได้เวลาแล้ว
ฮัลโหลครับแฮดแฮ
นะมึงหาเลย